สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราจะมาสปอยหนังใหม่ล่าสุดจาก Netflix ค่ะ ที่มีชื่อเรื่องว่า Oxygen เมื่อเธอนั้นตื่นขึ้นมาในแคปซูลที่ไร้ความทรงจำและมีชีวิตอีกแค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นจากออกซิเจนที่เหลืออยู่ภายใน เธอต้องจำให้ได้ว่าตัวเองนั้นเป็นใครเพื่อเอาชีวิตรอด ภาพยนตร์ฝรั่งเศสค่ะจากผู้กำกับเลือดสาดอย่างอเล็กซานเดอร์อาจา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะตื่นเต้นสักแค่ไหน มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ฉากได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอนั้นอยู่ในถุงอะไรสักอย่าง และมีสายระยงระยางเต็มตัวเธอไปหมด เธอดิ้นพล่านอย่างทุรนทุรายเพื่อปลดสิ่งที่อยู่บนตัวของเธอนั้นออก สิ่งที่เธอจะพอนึกขึ้นได้นั้นเธออยู่ที่โรงพยาบาล เมื่อเธอปลดทุกอย่างได้ค่ะ ก็พบว่าเธอนั้นนอนอยู่ในที่แคบๆที่ไหนสักที่ และพยายามขอความช่วยเหลือค่ะทันใดนั้นก็มีแสงไฟส่องสว่างขึ้นพร้อมกับเสียงเสียงหนึ่งบอกกับเธอว่าเขาคือมีโล ที่ช่วยประสานงานด้านการแพทย์ และบอกกับเธอว่าขณะนี้มีออกซิเจนอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่เกิดขึ้น เธอโวยวายดังคนที่เสียสติค่ะ เพราะเธอนั้นออกจากที่แคบๆนี้ไม่ได้ เธอพยายามควานหาอะไรสักอย่างค่ะ พลางคิดว่าที่เธอมาอยู่ที่นี่ก็เพราะเธอนั้นคงป่วยหนักและใกล้จะตายแน่ๆ และถามมีโลว่าส่งคำขอช่วยเหลือไปมีการตอบกลับมาหรือยังคำตอบก็คือไม่ ณ ตอนนี้ค่ะ เธอพยายามตั้งสติ จู่ๆก็มีความคิดต่างๆ นานาแวบเข้ามาในหัวของเธอ และถามมีโรอีกครั้งว่าเธอคือใคร แต่ก็ได้รับคำตอบว่าเธอนั้นคือโอมิครอน สองหกเจ็ด และลงทะเบียนมาด้วยชื่อนี้นั่นเองค่ะ และภาพต่างๆก็แล่นเข้ามาในหัวของเธออีกครั้งค่ะ และตอนนี้ระดับออกซิเจนของเธอนั้นลดลงเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเธอก็อยากรู้ว่าเธอนั้นป่วยเป็นอะไร แต่มีโลก็หาให้เธอไม่ได้ในทันที เธอพยายามขอร้องมีโลให้ปล่อยเธอออกไปจากแคปซูลแคบๆแห่งนี้ แต่ก็ทำไม่ได้เพราะเธอนั้นไม่มีรหัส และเธอนั้นก็อยากจะโทรติดต่อใครสักคนที่ช่วยเหลือเธอได้ค่ะ และเธอก็ติดต่อหาตำรวจ เธอบอกสถานการณ์ที่พบแก่ตำรวจค่ะ แต่ข้อมูลที่เธอมีก็มีแค่ภาพที่อยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้น มีโลเองก็ระบุตำแหน่งให้ไม่ได้ค่ะ จนเธอนั้นสติแตกและคิดว่าตัวเธอนั้นต้องถูกฝังทั้งเป็นแน่ๆเลย ตำรวจค่ะก็ขอข้อมูลเท่าที่เธอพอจะหาได้ในขณะนั้น และบังเอิญค่ะมีชื่อแคปซูล เธอจึงบอกตำรวจทันที และตำรวจค่ะก็ให้กำลังใจเธอและบอกให้เธอใจเย็นๆ แต่เธอนั้นต้องรอสักครู่หนึ่งนะและสายก็หลุดไปค่ะ เธอนั้นพยายามตั้งสติอีกครั้งค่ะ และบอกมีโลให้ค้นหา ดี เอ็น เอ ที่พบ และพบตรงกันคือผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เหมือนเธอนั้นเป็นนักวิจัย ภาพเก่าๆค่ะก็ย้อนกลับมาหาเธอ เธออ่านปากและบอกว่าเธอชื่อลิส อลิซาเบธฮันเซน ทันใดนั้นค่ะก็มีสายเรียกเข้ามาหาเธอ และถามเธอว่าระดับออกซิเจนของเธอเหลือเท่าไหร่ มีโลบอกว่าเหลือเพียง สี่สิบสาม นาทีเท่านั้น ด้านตำรวจค่ะพยายามบอกให้เธอนั้นตั้งสมาธิเพราะเขาเองก็ระบุที่อยู่ของเธอไม่ได้ และแคปซูลรุ่นนั้นค่ะก็ถูกทำลายไปเมื่อ สาม ปีก่อน จากข้อมูลที่มีโลให้ค่ะเธอนั้นไม่ได้ป่วยหนักเธอจึงคิดว่าเธอนั้นถูกลักพาตัวมาไว้ในนี้แน่ๆเธอร้องไห้อย่างเสียสติค่ะด้านตำรวจก็บอกให้เธอนั้นใจเย็นๆเธอได้บอกกับตำรวจว่าเธอนั้นต้องมีรหัสในการเปิดแคปซูลแต่พวกตำรวจค่ะต้องมีหมายศาลและตอนนี้ก็ทำให้ไม่ได้เพราะมันตีสองแล้วและสายก็ตัดไปค่ะเธอนั้นร้องไห้แทบบ้าเลยทำให้ระดับออกซิเจนของเธอนั้นลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสรอดแทบจะเป็นศูนย์เลยระบบค่ะจึงจะให้ยาระงับประสาทแก่เธอแต่เธอนั้นก็พยายามขับขืนและพยายามจะทำลายมันแต่ก็ทำไม่ได้ทำให้เจ้านั่นหนีไปค่ะเธอได้ยินเสียงนกร้องมันทำให้เธอนั้นสงบลงเธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นค่ะและภาพก็ตัดไปที่เธอที่เหมือนกำลังเอื้อมมือคว้าอะไรสักอย่างและเธอก็เห็นภาพสถานที่ต่างๆกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่กำลังมองบางสิ่งและในตอนนี้ค่ะระดับออกซิเจนของเธอนั้นเหลือแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเธอพยายามตั้งสติอีกครั้งหนึ่งค่ะและขอข้อมูลของอลิซาเบธจากมีโลเธอนั้นมีงานวิจัยมากมายค่ะเลยทำให้เธอนั้นพอจะนึกขึ้นได้บ้างว่าเธอนั้นทำวิจัยเกี่ยวกับไบโอจีนิกนั่นเองค่ะเธอขอดูโซเชียลมีเดียและเธอก็พบว่าเธอนั้นมีสามีทั้งคู่ค่ะดูมีความสุขมากและเธอนั้นก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอดและก็พบว่าเขาคนนั้นคือเลโอเทอร์กูสันและพยายามติดต่อเขาค่ะดูเหมือนว่าภาพต่างๆจะเริ่มชัดเจนขึ้นค่ะเธอติดต่อเขาและพบว่ามีคนรับสายแต่ปลายสายนั้นก็ตัดสายเธอทิ้งค่ะเธอพยายามโทรซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ติดต่อเลโอไม่ได้เธอพยายามถอดเครื่องที่อยู่รอบเอวของเธอและเท้าของเธอออกค่ะและพยายามลุกขึ้นนั่งเพื่อผ่อนคลายพลางคิดหาวิธีที่จะออกจากที่นี่อีกครั้งเมื่อเธอนั้นดึงสายที่อยู่ข้างๆตัวเธอและเธอก็พบว่ามันเป็นหนูค่ะเธอกำลังพยายามตั้งสติและเขี่ยหาช่องตามผนังเพื่อหาทางออกไปให้ได้มีโลแจ้งเตือนว่าให้ใช้ยาระงับประสาทเพราะตอนนี้หัวใจของเธอนั้นเต้นเร็วมากๆแต่เธอนั้นก็ปฏิเสธค่ะแต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจรับมันและเจ้าตัวนั้นก็ออกมาอีกครั้งค่ะตอนนี้เธอพยายามหักเข็มออกแล้วเอาเข็มนั้นเขี่ยช่องว่างๆด้านมีโลค่ะก็เตือนว่าการพยายามทำลายนั้นมีโทษจำคุกสิบปีและเธอก็ตอบกลับว่าการลักพาตัวมันก็เหมือนกันนั่นแหละมีโลค่ะช็อตไฟฟ้าใส่เธอเพราะเธอนั้นพยายามจะทำลายเจ้าแคปซูลนี้และถามเธออีกครั้งว่าต้องการยาระงับประสาทหรือไม่ในขณะนี้ออกซิเจนของเธอก็ลดลงอีกเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเธอร้องไห้เพราะคิดว่าตัวเองนั้นต้องตายแน่ๆจู่ๆค่ะก็มีสายโทรเข้ามาค่ะเป็นตำรวจคนเดิมและบอกว่าเขาได้หมายศาลมาแล้วแต่เธอนั้นกลับรู้สึกว่าเธอยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ด้านตำรวจค่ะก็ปลอบใจเธอเธอเงียบไปและเอาเข็มจิ้มลงบนฝ่ามือของตัวเองค่ะและภาพก็ตัดไปที่ความทรงจำของเธอกับสามีสลับกับอาการบาดเจ็บของตัวเธอค่ะตำรวจเองก็พยายามเรียกเธอและบอกกับเธอว่าเธอเพิ่งเล่นโซเชียลเมื่อสองวันก่อนและไม่มีการแจ้งคนหายแต่เธอก็บอกว่าสามีของเธอนั้นชื่อเลโอและพวกเขากำลังพยายามจะมีลูกจู่ๆค่ะเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างแต่ตำรวจบอกว่าตามข้อมูลแล้วเธอไม่ได้แต่งงานและพยายามหาข้อมูลของเลโอแต่ก็ไม่พบแต่เธอนั้นก็ปฏิเสธและบอกว่าเธอเนี่ยพยายามติดต่อไปและปลายสายนั้นตัดสายเธอ ตำรวจบอกว่าเลโอเขาไม่มีตัวตนนะ และบอกกับเธอว่าเธอนั้นเป็นคนที่เก่งมากและเล่าประวัติของเธอให้ฟัง ความดันของเธอขึ้นค่ะระดับออกซิเจนลดลง และเธอบอกว่าตำรวจนั้นคุยกับใครอยู่ และเธอเองก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ตำรวจพูดและตัดสายทิ้งทันทีค่ะเธอเห็นภาพเลโอกำลังดีดเปียโนค่ะ บนตัวของเขามีบาดแผลโกนผม และเธอนั้นก็นั่งอยู่ข้างนอก และก็เป็นภาพที่เลโอนั้นมีอาการป่วยหนักค่ะ จนต้องเข้าโรงพยาบาล และก็มีสายโทรเข้าหาเธอ แต่เธอนั้นปฏิเสธไม่รับสาย เธอเลยขอให้มีโลค่ะย้อนเสียงก่อนวางสายนั้นให้เธอฟัง และเธอก็พบว่าตำรวจกำลังโกหกเธออยู่ และเธอก็กดวางสายเรื่อยๆค่ะ และแล้วค่ะ เธอก็ยอมรับสาย ปลายสายบอกว่าเธอตามหาเลโอเหรอ แต่ปลายสายก็ได้บอกอีกว่าเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น และเลโอก็ตายไปแล้ว และขอให้เธอฟัง แต่เธอนั้นไม่ฟังแล้วก็กดวางสาย ปลายสายค่ะพยายามโทรหาเธออีกครั้ง และพยายามบอกว่าเธอนั้นรู้รหัสเปิดแคปซูล แต่ลิสค่ะพยายามวางสาย ปลายสายไม่มีทางเลือกค่ะ จึงบอกรหัสกับเธอ เธอพยายามจะปลดล็อกค่ะ แต่ปลายสายก็ได้ห้ามเอาไว้ และบอกว่าเธอจะตายนะ ถ้าเธอเปิดมันออก และบอกให้ตั้งค่าแรงเหวี่ยงไปที่ศูนย์ค่ะ ทันใดนั้นค่ะ ตัวเธอนั้นก็ลอยขึ้นมาปลายสายขอโทษเธอ ตอนนี้ค่ะเธออยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ปลายสายบอกว่าเธอนั้นอยู่ห่างจากโลก หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร และเธอบอกว่าอย่าทำอะไรบ้าๆ เพราะปลายสายเองก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้ เพราะเธอนั้นอยู่ในภารกิจบางอย่าง สิ่งที่ทำได้คือต้องให้ลิสนั้นกลับไปจำศีลเพื่อความปลอดภัยค่ะ ลิสค่ะพยายามถามถึงภารกิจที่เธอทำอยู่ ปลายสายจึงบอกว่ามันเป็นภารกิจในการสร้างอาณานิคมบนดาวอื่น เพราะมนุษย์นั้นกำลังจะสูญพันธุ์ในอีกสองรุ่น แต่เรื่องนี้ค่ะมันคือความลับที่แพร่งพรายออกไปไม่ได้ และพวกเขาค่ะก็โกหกเธอเพื่อช่วยเหลือเธอไม่ให้เธอนั้นฟื้นความทรงจำ เธอเห็นภาพเลโอที่ป่วยหนักเธอร้องไห้ ปลายสายบอกว่าไม่เพียงแต่เลโอเท่านั้น แต่หลายล้านคนก็ตายด้วยไวรัสเช่นกันค่ะ ปลายสายได้บอกอีกว่าเธอนั้นจำศีลมาแล้ว สิบสอง ปี และพยายามหาเหตุผลว่าที่เธอนั้นตื่นนั้นเกิดจากอะไร เพื่อให้เธอนั้นรอดชีวิต เธอนั้นต้องกลับไปจำศีลก่อนที่ออกซิเจนจะเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เธอนั้นฟื้นกลับมาได้ ปลายสายค่ะร้อนรนราวกับหนีอะไรสักอย่างและสายก็ตัดไปค่ะ เธอพยายามติดต่ออีกครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ และพยายามหาวิธี เธอทุรนทุรายเพื่อจะรื้อฟื้นความทรงจำให้ได้ เธอพยายามให้ตัวเองบาดเจ็บค่ะ โดยทำให้ไฟช็อตจนเธอนั้นได้ความทรงจำกลับคืนมา และก็เห็นภาพเลโออีกครั้งค่ะ จากนั้นค่ะ เธอจึงติดต่อหาแม่ของเธอ เมื่อเธอได้ยินเสียงแม่ แต่แม่นั้นได้ยินเสียงของเธอไม่ชัด เธอร้องไห้และสายก็ตัดไปค่ะ และในตอนนี้ระดับออกซิเจนของเธอนั้นเหลือเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีโลบอกว่าเธอจะสามารถอยู่ได้โดยไม่มีออกซิเจนโดยประมาณ สาม นาที ในตอนนี้ค่ะ เธอรู้สึกสิ้นหวังและอยากจะปลดล็อก แต่เธอนั้นก็ทำมันไม่ได้ค่ะ และพยายามมองหาเลโอ แต่ต้องระบุรายละเอียด เธอได้เปิดตัวกรองรังสีออก และเธอก็ตกใจเมื่อเห็นศพนั้นลอยอยู่ตรงหน้า ตอนนี้ค่ะเธอมองเห็นโลกเหมือนดั่งกับหญิงปริศนาในสายนั้นบอกกับเธอไว้เป๊ะๆเลยค่ะนอกจากนั้นค่ะเธอก็ยังเห็นแคปซูลมากมายที่ทำภารกิจนี้ลอยอยู่ในอวกาศและบางเครื่องก็ถูกทำลายเธอเริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะและก็รู้ว่ามีเธอเท่านั้นที่ตื่นขึ้นมาและพยายามหาเลโออีกครั้งเธอนึกค่ะและก็พบหมายเลขของเลโอนั้นคือหน่วยที่สี่สิบสองและก็ได้คำตอบว่าเขานั้นปลอดภัยดีเธอดีใจมากและขอดูหน้าชายที่เธอรักและก็ใช่เขาจริงๆค่ะเมื่อเธอมองใกล้ๆเลโอนั้นไม่มีแผลเป็นเธอจึงสงสัยจึงหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวของเธอเองและเธอก็เห็นว่าอลิซาเบธคือหญิงแก่ที่หน้าเหมือนเธอที่เป็นนักวิจัยการถ่ายโอนความทรงจำโดยใช้หนูเป็นตัวกระตุ้นและแท้ที่จริงแล้วค่ะปลายสายนั้นก็คือตัวเธอนั่นเองโอ้ my god โอมิครองสองหกเจ็ดนั้นก็คือร่างคนนิ่งที่มีอายุสิบสองปีเธอร้องไห้หนักมากเพราะคิดว่าเธอนั้นเป็นแค่ขยะอวกาศแต่เธอนั้นก็ยังไม่อยากตายเธอบันทึกเสียงทิ้งไว้ให้เลโอเพราะเธอนั้นคิดว่าเธอคงไม่รอดและไปเจอเขาและก็บอกลาค่ะจู่ๆเธอพลันนึกขึ้นได้ว่าเธอนั้นเองก็อยากมีชีวิตเหมือนกันมีโลแจ้งเตือนว่าเธอนั้นไม่มีโอกาสรอดจึงต้องทำการการุณยฆาตโดยการฉีดยาเข้าเส้นเลือดเธอจึงถอดสายทุกอย่างออกค่ะแต่เวลานั้นก็ยังไม่หยุดมีโลนับถอยหลังลงเรื่อยๆและเธอก็พบสายที่เท้าของเธอและเธอก็ถอดมันออกได้ทันค่ะเธอพยายามปิดการทำงานของระบบนี้ทันทีและเธอก็เริ่มรู้ว่าเธอต้องต่อทุกระบบกับตัวของเธอเพื่อกลับไปจำศีลเธอเห็นหนูจำนวนมากอีกครั้งค่ะแต่เธอก็พยายามตั้งสติว่ามันไม่มีอยู่จริงเมื่อได้สติค่ะลิสเริ่มเชื่อมต่อทุกระบบด้วยความเจ็บปวดและความทุลักทุเลณตอนนี้ค่ะระดับออกซิเจนของเธอนั้นเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ และเธอก็ต่อทุกระบบเพื่อเริ่มการจำศีลได้สำเร็จค่ะแต่ปัญหาตอนนี้ของเธอก็คือออกซิเจนที่เธอมีนั้นไม่เพียงพอต่อการตื่นมาอีกครั้งเธอก็ได้กล่าวลาและเธอก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีแคปซูลอีกมากมายที่หายไปและมีออกซิเจนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอจึงขอให้มีโลช่วยถ่ายโอนค่ะแต่มันก็ใช้เวลามากกว่าหมื่นๆนาทีเลยจึงแนะนำให้เธอจำศีลและมีโลค่ะจะเริ่มการถ่ายโอนออกซิเจนทันทีและก็ฉีดยาระงับประสาทให้เธอลิสค่ะกล่าวขอโทษมีโลเธอขอให้เขาเล่าเกี่ยวกับดาวที่เธอจะไปให้ฟังและขอให้เขาเปลี่ยนชื่อโอมิครองสองหกเจ็ดว่าลิสจากนั้นเธอก็ถูกถักทอราวกับดักแด้และอยู่ในสภาวะจำศีลค่ะยานก็ออกเดินทางต่อไปจนถึงดาวดวงนั้นและภาพค่ะก็ตัดมาที่ดวงดาวที่มีชายสวมชุดสีขาวยืนอยู่และลิสก็เดินมาทั้งคู่สวมกอดกันภายใต้ความสวยงามของดาวดวงนี้และหนังก็จบลงค่ะหากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา o ทู Studio ด้วยนะคะดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ